นิโรธ by Venerable Montri ความจริงอันประเสริฐเกี่ยวกับการดับทุกข์หรือปัญหาต่างๆในชีวิต The Noble Truth of the End or Cessation of the Suffering นิโรธะ พึงทำให้หมดปัญหา หรือทำให้ปัญหานั้นหมดสิ้นอย่างสิ้นเชิงนะฮะ นิโรธนั้นเป็นข้อที่ 3 ของอริยสัจ 4 ประการ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ แล้วก็มรรค ทุกข์คือปัญหาของชีวิต สมุทัยคือเหตุของปัญหา นิโรธคือความหมดปัญหาหรือสิ้นปัญหานะครับ ในวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับนิโรธนะฮะ นิโรธซึ่งหมายถึงว่าหมดปัญหา ถ้ามีปัญหาในชีวิต แล้วชีวิตจะหมดปัญหาได้ก็คือต้องมีหลักปฏิบัตินะ หลักปฏิบัติเพื่อให้หมดปัญหา เมื่อหมดปัญหาแล้วจึงเรียกว่านิโรธ หลักที่จะปฏิบัติให้ไปสู่การหมดปัญหาก็เรียกว่าหลักที่เรียกว่าทิฏฐธรรมิกถะ ทิฏฐธรรมิกถะก็คือประโยชน์ในปัจจุบันนะครับ ประโยชน์ในปัจจุบัน สัมปรายิกถะนะฮะ สัมปรายิกถะก็คือประโยชน์ในอนาคต ปรมัตถะหรือว่าประโยชน์สูงสุดครับ เอาตอนนี้เราก็จะรู้ว่านิโรธเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่จะต้องกระทำนะฮะ ถ้าไม่กระทำปัญหาก็ไม่หมดนะครับ นี่การที่จะหมดปัญหาได้ก็คือใช้หลักธรรมที่เรียกว่าอัตถะนะครับ อัตถะ อัตถะนี้ก็แปลว่าประโยชน์ คือเราต้องรู้จักประโยชน์ของตนเองก่อนว่าประโยชน์มีอะไรบ้างนะ อัตถะตัวนี้แปลว่าประโยชน์หรือว่า benefit ประโยชน์ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้มีคือ 3 อย่างนะฮะ ก็ 3 อย่าง 3 อย่างเองก็คือประโยชน์ในปัจจุบันนะฮะ ประโยชน์บันทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ สัมปรายิกัตถประโยชน์ ปรมัตถประโยชน์ ทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์หรือประโยชน์ในปัจจุบันนี้ก็คือ the benefits obtained here and now นะครับ ประโยชน์ที่พึงจะได้รับในปัจจุบันนะ สิ่งที่จะได้รับและเกิดประโยชน์ในปัจจุบัน เพราะนั้นอันใดที่เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ในปัจจุบันต้องรีบทำ ต้องรีบทำ ต้องรีบทำ เพราะอะไรครับ เพราะว่าสิ่งที่เป็นปัจจุบันเนี่ยนะ เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เป็นประโยชน์ที่สำคัญ แล้วก็เป็น most benefit เป็นประโยชน์สูงสุดครับ เพราะว่าเราสามารถจะใช้ประโยชน์หรือสิ่งนั้นๆกับสิ่งที่เป็น ปัจจุบันขณะของเราได้ เพราะ เป็นสิ่งสำคัญยิ่งนะเป็นประโยชน์ที่สำคัญยิ่ง เพราะนั้นข้อนี้เป็นประโยชน์ในปัจจุบัน พระองค์ก็เน้นถึงเรื่องของ objective of living นะ objective การดำเนินชีวิตอย่างมีจุดหมาย บางคนไม่มีจุดหมายในชีวิต ปล่อยชีวิตเป็นสวะลอยน้ำล่องลอยไปล่องลอยมา เพราะฉะนั้นเราต้องมีจุดหมายในชีวิต จุดหมายของนี่ก็คือการทำประโยชน์ตนให้สมบูรณ์สูงสุด most benefit one benefit most benefit ก็คือประโยชน์สูงสุดของตนเองคือทำประโยชน์ของตนเองให้สมบูรณ์สุดนะนั่นนี่คือจุดประสงค์ที่พระพุทธองค์ทรงกำหนดไว้ว่าชีวิตของมนุษย์มีเป้าหมาย มีจุดประสงค์นะการดำเนินชีวิตต้องมีจุดประสงค์ มีวิถีทางที่จะไปสู่จุดหมาย แล้ววิถีทางนั้นก็คือใช้หลักที่เรียกว่าอัตถะ อัตถะคือประโยชน์ ประโยชน์ 3 อย่างนะครับ ประโยชน์ 3 อย่าง ประโยชน์ในปัจจุบัน ประโยชน์ทางจิตใจ และก็ประโยชน์สูงสุดคือนิพพานนะสรุปอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูภาษาอังกฤษครับ This is complete cessation of that very craving. Craving ในที่หมายถึงความอยาก หมดความอยาก no craving ก็คือหมดความอยาก อยากมีอยากเป็นไม่อยากมีไม่อยากเป็นอย่างความอยากในกาม ความอยากจะมี 3 อย่าง ความอยากในกามก็เรียกว่า craving sensual pleasure ความไม่อยากมีไม่อยากเป็น craving in non existence ความอยากมีอยากเป็น craving in existence นะนี่เรียกว่าอยากมีรถบ้าน อยากมีบ้านหลังใหญ่มีเงินเยอะๆ อยากมีคฤหาสน์ ฮะอยากมีรถหรู อยากมีความรู้ อยากมี สมบัติ อยากมีที่ดินอะไรต่างๆ เป็นความอยาก อยากมีตำแหน่งใหญ่โต อยากมีตำแหน่งสูงๆ อยากเรียนสูงๆ เป็นตำแหน่ง เป็นหัวหน้าคน เป็นเจ้าคนนายคน เป็นความอยาก Give it up เขาบอกว่าให้ give it up ก็คือให้สละละทิ้งสิ่งที่เป็นความอยากนั้นเสียนะความอยาก ถ้าเราจะละเสียนะใครมีความอยากมากทุกข์มาก ใครมีความอยากน้อยทุกข์น้อย เพราะนั้นละในสิ่งที่ละได้ก็ละไป Relinquishing relinquish คือสำลอกสิ่งที่ไม่ดีที่เป็นความอยากก็ต้องสำลอกทิ้ง Liberating oneself from it liberating oneself from it ก็คือให้ปล่อยไป ให้ปล่อยไปคือปล่อยความทุกข์ไป ปล่อยความอยากนั้นไป อย่าสิ่งใดที่เราอยากมาก เราไม่มีเงินที่จะไปซื้อ หรือเราไม่มีเงินที่จะไปตอบสนองความอยาก เราก็ต้องปล่อยไปนะครับ Oneself นะ oneself คือตนเองนี่แหละครับ ต้องปล่อยนะครับ detaching oneself from it คำว่า detaching ตัวนี้คือเราต้องแยกแยะนะ เราต้องแยกออกมา นะแยกออกมาจากอะไร จากสิ่งที่เป็นความอยากได้มากๆนะเห็นเขาอยากเราก็อยากตามเนี่ยเราต้องถ้าเราไม่มีเงินไม่มีทองเราไปอยากตามเขาไม่ได้ เราก็ต้องแยกออกนะรู้จักแยกรู้จักแยกออกมา สิ่งใดที่จะทำให้เราเป็นทุกข์โดยเฉพาะความอยากมากๆนี่จะเป็นทุกข์เราก็แยกตัวออกมาเสียนะแยกจากความอยากนั้น แยกจากความทุกข์นั้นซะนะครับ Through conducting his life impeccable impeccably ก็แปลว่าการปฏิบัติต่อเนื่องกันไปในชีวิตของแต่ละคนแต่ละท่านนะบุคคลใดก็ตามที่ปฏิบัติแล้ว impeccable ก็ต้องปฏิบัติอย่างไม่ผิดนะฮะปฏิบัติไม่ผิด and reaping the most benefits out of birth into the world เขาบอกว่าให้เราเก็บเกี่ยวประโยชน์ที่ดีที่สุดประโยชน์ที่สูงสุดประโยชน์ที่สำคัญที่สุดในฐานะที่เราเกิดมาในโลกนะเมื่อเราอุบัติเกิดขึ้นมาในโลกนี้เราก็ต้องแสวงหาประโยชน์สูงสุดนะครับ A person can attain such confidence in his life that he fears nothing. มันคนที่มีความเชื่อมั่นศรัทธา มีความรักมีความศรัทธามุ่งมั่นแล้วก็เขาก็จะไม่หวั่นนะเขาก็จะไม่หวั่นในความกลัวใดๆทั้งสิ้นนะ Not even death แม้แต่ความตายก็ไม่กลัว ความยากลำบากก็ไม่กลัว ความตายก็ไม่กลัว ต่อสู้ดิ้นรน This is living in victoriously เพราะนั้นการที่ดำเนินชีวิตอย่างนี้ก็เป็นดำเนินชีวิตที่ได้รับชัยชนะ บางคนไม่ยอมสู้ บางคนไม่ยอมท้อ สู้ต่อไป สู้ต่อไปก็จะได้รับชัยชนะนะครับ Making a success life ก็จะเป็นความสำเร็จในชีวิตเมื่อเราสู้แต่ถ้าเราแพ้เมื่อไหร่เราก็ไม่ชนะนะครับ Such a person is one who has attained the objective of living นี่คือ objective จุดประสงค์ของการมีดำเนินชีวิตอยู่ ก็คือเพื่อประโยชน์ในปัจจุบันนี้เอง And lives his life with respect to the Attha principle which gives related Dharma items เขาบอกว่าการที่จะทำให้ชีวิตเราเข้าถึงอัตถะได้เนี่ยก็จะต้องใช้ธรรมะนะ related ก็คือเกี่ยวข้องกับธรรมะรายการหรือว่ารายละเอียดของธรรมะต่างๆ ที่ตามมานะ accordingly จะตามด้วยสิ่งที่เป็นธรรมะนั่นเองนะครับ Steering one's life steering one's life ก็คือที่จะขับเคลื่อนชีวิตไปให้เข้าถึง objective เข้าถึงจุดหมายในชีวิต เพราะเรารู้แล้วว่าจุดหมายในชีวิตของเราที่เกิดมาคือทำประโยชน์ทำประโยชน์ทำประโยชน์สูงสุด That is to say that he conducts his life towards realizations of the three benefits เพราะนั้นจะต้องทำ realization คือการตระหนักชัดหรือตระหนักแจ้ง ชัดแจ้งนะตระหนักรู้ให้ชัดแจ้งในเรื่องประโยชน์ทั้ง 3 three benefit ประโยชน์ทั้ง 3 ก็คือประโยชน์ที่เราจะศึกษาตอนต่อไปนี้นะครับ The word คำว่า the word เนี่ยนะ word อัฏฐะอัฏฐะนะภาษาไทยภาษาอังกฤษ In Pali means Benefits, advantage, goal, aims นะฮะ welfare which is comprises นะ is comprises of three objective ประกอบด้วย 3 วัตถุประสงค์ ถามจุดมุ่งหมาย จุดมุ่งหมายในชีวิตนั้นนะก็คือประโยชน์ ทิฏฐทิมิกถะประโยชน์ This is the benefits obtained here and now ประโยชน์ที่จะได้รับในปัจจุบัน สัมปรายิกะประโยชน์นะสัมปรายิกถะสัมปรายิกถะ the spiritual benefit อันนี้เป็นประโยชน์ทางด้านจิตใจ ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็น of the life after death หลังจากชีวิตหลังความตาย อันเรื่องประโยชน์ทางจิตใจนะครับ อันที่ 3 ปรมัตถะ ปรมัตถะคือ the highest benefit เป็นประโยชน์สูงสุด highest benefit ประโยชน์สูงสุดคือนิพพานะ เพราะนั้นทุกคนที่มีจุดมุ่งหมายในชีวิตเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าจุดหมายในชีวิตนี้ต้องเข้าถึงนิพพานนิรวานก็เป็นสันสกฤตนิบาลี นิพพานะก็คือดับ <coughs> เย็นเป็นสุข ดับกิเลสจิตใจเยือกเย็นแล้วก็มีความสุขสงบนะฮะดับเย็นเป็นสุขคือนิพพาน นี่เรารู้แล้วนะครับ <coughs> ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าทิฏฐธรรมิกถประโยชน์เนี่ยคือประโยชน์ที่เราจะต้องกระทำให้เกิดขึ้นตามจุดประสงค์ว่า จุดประสงค์ของเราคือสร้างประโยชน์นะสร้างเกิดมาเพื่อสร้างประโยชน์สูงสุดในชีวิตนี้ เพราะนั้นสูงสุดเนี่ยการที่ชีวิตเราจะมีเข้าถึงความสูงสุดในชีวิตนี้ อันเป็นประโยชน์สุข หรือว่าประโยชน์ของตนเองเนี่ยโดยการปฏิบัตินะอุฏฐานสัมปทาขยันอุฏฐานสัมปทาความขยันหมั่นเพียร to be endowed with energy energy คือพลังนะ and industry นั่นคือความด้วยความเพียรพยายาม อารักขสัมปทาอารักขสัมปทาถึงพร้อมด้วย to be endowed with watchful ระมัดระวังรักษา keeping เก็บรักษาสิ่งที่เราได้มานะครับ 3กัลยาณมิตตตากัลยาณมิตตตาคืออะไร คือ keep to associated with good company, good friend, good people คำสมาคมคบค้ากับคนดีนะคนดีก็คือมิตรแท้นะมิตรเทียมไม่คบคบมิตรแท้อย่างเดียว มิตรแท้ก็คือมิตรร่วมทุกข์ร่วมสุขมิตรไม่นำประโยชน์มิตรมีความรักใคร่มิตรไม่นำพาไปสู่ความฉิบหาย สมชีวิตตา สมชีวิตตาคืออะไรครับ สมชีวิตตา สมะแปลว่าเสมอชีวิตตา The to be balances livelihood คือการดำเนินชีวิตที่สมดุล พูดง่ายๆชีวิตไม่ขาดทุน บางคนดำเนินชีวิตขาดทุนติดคุกติดตาราง บางคนชีวิตเสีย บางคนพิกลพิการ การดำเนินชีวิตที่ถูกต้องที่พอดีพองามที่อยู่ในสัมมาสติครับ ทีนี้เรามาดูว่าทิฏฐธรรมิกถประโยชน์เนี่ยสิ่งใดล่ะที่เป็นประโยชน์ในปัจจุบันที่ควรได้รับได้มีได้เป็น ควรได้รับได้มีได้เป็นคืออะไรนะทิฏฐธรรมิสิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญอ่ะ food สำคัญไหมเป็นประโยชน์ไหมนะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ในปัจจุบัน ใครไม่รับประทาน food มีไหม food อาหารนะครับ ก็จะมีทั้ง Five group ของ five of food อาหารห้าหมู่คาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีนเกลือแร่วิตามิน mineral น้ำอะไรต่างๆนะครับ Lodging ที่อยู่อาศัยในบ้านนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ ในปัจจุบันถ้าใครไม่มีบ้านอยู่ก็หาบ้านซะนะครับ พยายามเก็บเงินเก็บทองทำมาหากินทำมาขยันหมั่นเพียรเราก็จะได้มีบ้านนะครับ Clothing คือเสื้อผ้าอาภรณ์ skirt shirt trouser กางเกงนะครับ trouser กางเกง แล้วก็ pants นะครับ soccer shoes นะฮะ underwear ทั้งหลายนี่เป็นเครื่องนุ่งห่มเป็น clothing ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ในปัจจุบัน มันใครไม่มีเสื้อผ้าก็หาเสื้อผ้า ใครไม่มีบ้านก็หาบ้าน ใครมีแล้วก็ดีใจ ก็ดีใจมีความสุขนะครับ แต่ใครไม่มีก็เป็นทุกข์นะครับ Medicine นะ medicine ก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ในปัจจุบัน นี่เขาเรียกว่าประโยชน์ ใครป่วยใครเจ็บก็หายาหายูกมากินนะ medicines money ใครไม่มีเงินก็พยายามหาเงินเก็บเงินเก็บทองทำมาหากินทำมาอาชีพ นี่สิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่เป็นประโยชน์ในปัจจุบันครับเป็นประโยชน์ในปัจจุบันแล้วก็ยังเป็นประโยชน์ในอนาคตด้วยแล้วใครปัจจุบันไม่มีเงินก็หน้าซีดนะหน้าซีดหน้าเซียวหน้าเศร้านะครับถ้าใครมีก็มีหน้าเป็นสุขเบิกบานแจ่มใสทีนี้ mobile phone เน็ต Wi-Fi โน้ตบุ๊ก iPhone อันนี้ก็เป็น convenience สิ่งอำนวยความสะดวกใช่ไหมก็เป็นประโยชน์ในปัจจุบันเหมือนกันสิ่งที่เป็นประโยชน์ในปัจจุบัน อีกอย่างหนึ่งที่เป็นประโยชน์ในปัจจุบันคือ education การศึกษา เพราะฉะนั้นการศึกษาก็เป็นประโยชน์นะครับ เป็นประโยชน์ ใครมาเรียนก็ได้ความรู้ ใครไม่มาเรียนก็ไม่รู้นะครับเพราะ education จึงเป็นประโยชน์กับทุกคนกับทุกชีวิตนะครับ student โดยเฉพาะนักศึกษานักเรียนเราก็หมั่นหาความรู้ หมั่นเข้าการศึกษา หมั่นทำการศึกษา Good job, good job, good career มีอาชีพดี มีการงานดี อย่างเช่นนี้ คนนี้ก็เป็น teacher เป็นครู มีอาชีพเป็นครูใช่ไหมเขาก็มีหน้าที่สอนหนังสือ อันนี้เป็น doctor ก็เป็นหน้าที่หมอ nurse นางพยาบาลใช่ไหม engineer เป็นวิศวกร businessman ก็เป็นนักธุรกิจนะ business ทุนี้นักธุรกิจก็นะเป็นนักธุรกิจทำการเกี่ยวกับการทางเงินการธนาคารการบริหารบริษัทต่างๆ เป็นนักดนตรี musician musician ก็เป็นนักดนตรีร้องรำทำเพลงไป เป็น soldier เป็นทหาร เป็นนายพล พลตรี พลโท พลเอก general major นะฮะ เป็น admiral เป็น general ก็เป็นพลเอกใช่ไหม admiral ก็พลเรือเอกนะก็เป็นทหารก็เป็นอาชีพใช่ไหมฮะ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นอะไรฮะ เป็นประโยชน์ครับ ถ้ามีตำแหน่งมีหน้าที่มีการงานดีก็เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของตนเอง อีกอันหนึ่ง merchant นะเป็นพ่อค้าวานิชของเขาขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารนะฮะ อันนี้ก็เป็น merchant เพราะนั้น merchant ก็เป็นอะไร เป็นอาชีพที่เป็นสัมมาอาชีพเรียกว่า livelihood ก็คือสัมมาอาชีวะนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอาชีพเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เป็นจำเป็นนะเป็นประโยชน์ สิ่งเป็นอาชีพที่เป็นประโยชน์ก็จะทำให้ได้เงินได้ทองได้ความสุขได้เกียรติยศชื่อเสียงนะครับ อย่างที่บางคนก็อาจมีรถก็อาจจะเป็นคนขับรถ driver มอเตอร์ไซค์ก็เป็นขับ Grab ส่งอาหารนะเหมือนมีมอเตอร์ไซค์ก็เป็นเครื่องอำนวยความสะดวกอันนี้ก็เป็นประโยชน์ในปัจจุบันบางคนบอกมี diamond ring เป็นเครื่องประดับมีแหวนเพชรนะ diamond ring เป็นแหวนเพชรใช่ไหมก็ถือว่าเป็นประโยชน์ของเขาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นประโยชน์ในปัจจุบันมีมากมายหลายอย่างบางคนมีเงินพูดถึงเงินหน่อยบางคนมีเงินใช้เงินเติบใช้มือเงินเติบก็เป็นหนี้เป็นสินนะครับบางคนใช้ประหยัดแล้วก็รู้จัก saving saving รู้จักประหยัด saving money ไว้เก็บเงินไว้ประหยัดออมไว้มีร้อยใช้มีร้อยนะใช้หมื่นมีร้อยใช้พันก็หมดใช่ไหมครับถ้ามีร้อยใช้สัก10บาท20เหลืออีก90บาทก็ยังเก็บ save ไว้นะครับก็เรียกว่า deposit ไว้ฝากไว้เพราะนั้น ไอ้ประโยชน์ปัจจุบันเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านเน้นนักเน้นหนาว่าการที่จะมีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมีอาหารมีบ้านมีที่อยู่อาศัยนะครับมี clothing มี lodging มี food มี money มี medicine มี mobile phone มี good career good job เหล่านี้มันมาจากสิ่งที่เรียกว่าอุอากาสะหรือเราเรียกว่าขยันนะภาษาไทยก็จะใช้คำนี้ฮะ อุอากาสะก็คือย่อมาจากอุฏฐานสัมปทาอาคารักขสัมปทากัลยาณมิตตาและก็สมชีวิตา เพราะพูดเป็นภาษาไทยว่าขยันหาเงินขยันหาความรู้ขยันหาสมบัตินี่นะฮะขยันหามิตรดีรักษาดีคือรักษาเงินรักษาความรู้รักษาสมบัตินะฮะรักษามิตรที่ดีรักษา สัมพันธไมตรีที่ดีมีมิตรแท้ก็คือคบคนดีนะคนดีก็มิตรแท้มิตรแท้ก็คือไม่ใช่มิตรปอกลอกมิตรโหดประจบก็ไม่ใช่มิตรแท้มีอะไรมิตรร่วมทุกข์มิตรร่วมสุขมิตรแนะนำประโยชน์มิตรมีความรักใคร่ ไม่มีแม้แต่ความฟุ่มเฟือยอันนี้สำคัญมากฟุ่มเฟือยไปเที่ยวไปเตร่เฮฮาไปเที่ยวบอลเที่ยวบาร์เที่ยวการแหล่งการพนันก็หมดเงินนะครับฟุ่มเฟือยหรือใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เหล่านี้ก็จะไม่สามารถทำให้เราเป็นฮะมีชีวิตที่เป็นประโยชน์ได้เพราะอะไรครับเพราะชีวิตที่เป็นประโยชน์ในปัจจุบันจุดหมายสำคัญคือ สิ่งที่เป็นประโยชน์ก็คือทำความสุขให้เกิดขึ้นแล้วก็ทำประโยชน์สูงสุดให้เกิดขึ้นในปัจจุบัน นะบางคนเป็นพ่อแม่ก็มีหน้าที่ทำงานนะหาเงินมาให้ลูกใช้ลูกก็มีหน้าที่เรียนหนังสือก็ใช้เงินแต่พอดีพองามนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นอะไรครับเป็นประโยชน์ใช่ไหมฮะเป็นประโยชน์เป็นอรรถประโยชน์ที่เรียกว่าเป็นอรรถประโยชน์ที่เรียก most benefit นะเป็นประโยชน์สำคัญยิ่ง นะเป็นประโยชน์สำคัญยิ่งเพราะนั้นในชีวิตประจำวันจริงๆของทุกคนเนี่ยก็จะต้องทำไมครับก็จะต้อง ขยันใช่ไหมฮะสอนให้ขยันใครไม่ขยันใครเกียจค้านพุทธศาสนานี่สอนให้คนขยันสอนให้คบคนดีนะสอนให้รู้จักเก็บหอมรอมริบสอนให้รู้จักการใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทคือเลี้ยงชีวิตสมชีวิตคือเลี้ยงแบบชีวิตแบบสมดุลคือไม่เข้าคุกไม่เข้าตารางไม่เข้าตังเตไม่ตายไม่กลพิการ นี่คือการใช้ชีวิตอย่างไม่ฟุ่มเฟือยนะครับเรียกได้ว่าบางคนก็ใช้ชีวิตหรูหราฟุ้งฟ้าฟุ่มเฟือยสุดท้ายก็กลายเป็นยาจกไปติดยาเสพติดหมดเงินเป็นหนี้เป็นสินไม่มีกินไม่มีใช้ไม่มีบ้านอยู่ไม่มีที่อยู่อาศัยไม่มีข้าวปลาจะกินต้องขอเขาเหมือนบางคนไปล้วงเอาที่ตู้ปันสุขตู้ปันสุขก็ไปเก็บไปขอเงินขอตังขออาหารเขาแต่ถ้าคนรู้จักเก็บหอมรอมริบเก็บอาหารไว้สะสมอาหารไว้เวลาเนี้ยยามแล้งยามหนาวยามฝนยามไม่มีจะกินแล้วก็เอามากินได้รู้จักอบหอมรอมริบรู้จักเก็บหอมรอมริบ รู้จักรักษาบ้านให้สะอาดสะอ้านให้ปล่อยให้ผุให้พังให้ปวกขึ้นนะให้พังทลายลงมาเสื้อผ้าอาภรณ์ก็รู้จักรักษาให้สะอาดสะอ้านไม่ให้ผุไม่ให้เป็นเชื้อเป็นราเป็นกลิ่นอับ กางเกงต่างๆฮะ พวกโดยเฉพาะ underwear นี่บางคนหมักหมมบางคนบอกว่ามาไม่ ใส่แล้วไม่ต้องซักเอาไปขายต่อนี่ก็เป็นหนึ่งสกปรกก่อเชื้อโรคได้นะฮะ สิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าสอนให้เราเนี่ยรู้จักว่าเราจะทำงานเป็นหัวใจเศรษฐีคือว่าอุอากาสะนี่เองนะที่ทำให้เรามีเงินมีความสุขมีบ้านอยู่มีที่อยู่อาศัยมีเพื่อนดีมีกิจการมีงานดีแล้วเราไม่มีคำว่าจน ไม่มีคำว่าจนเพราะอะไรเพราะเรารู้จักประโยชน์สูงสุดของชีวิตนะฮะรู้จักหลักสื่อประโยชน์สูงสุดของชีวิตนี่แหละคือแก้ปัญหาความทุกข์ในชีวิตได้ มีงานทำดี good job ใช่ไหม good job มีงานทำดีเพราะอะไรเพราะตั้งใจเรียนดีนี่มันก็มา ตั้งใจเรียนดีขยันหาความรู้ดีมีเพื่อนดีๆแต่ถามหาความรู้นะแล้วสุดท้ายเป็นไงครับเราก็ใช้ชีวิตแบบไม่ฟุ่มเฟือยบางคนเป็นนักเรียนไปเที่ยวไปเตะหาบางคนไปแว้นรถ ปิ้นไปแว้นมายกล้อยกไปยกมาหัวกระแทกพื้นน็อกตายนะบางคนก็นะเป็นศพไปนะฮะก็ไม่ได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แม่ก็ร้องห่มร้องไห้ไปแต่ถ้าใครดำเนินชีวิตอยู่ในสมชีวิตตาดำเนินชีวิตพอดีพองามนะมีสมชีวิตตาคือว่าสมชีวิตตานะครับสมชีวิตตาก็คือว่า balancing to be balanced livelihood นะครับผมอาจจะเอาว่าวันนี้เราเอาการที่จะดับทุกข์ดับปัญหาก็โดยใช้หลักอะไรหลักธรรมที่เรียกว่าอะไรที่เรียกว่าประโยชน์นะเรียกว่าประโยชน์หรืออัตถะเราพูดว่าอัตถะอัตถะก็คือประโยชน์ประโยชน์3อย่าง ประโยชน์ในปัจจุบันประโยชน์ทางจิตใจแล้วก็ประโยชน์คือสูงสุดคือนิพพานคือ ดับเย็นเป็นสุขนะพอเราเห็นว่าดับกิเลสดับความร้อนดับโลภโกรธหลงเย็นคือเย็นกายเย็นใจสุขสุขกายสุขใจนี่คือนิพพานจบนะครับโอเค thank you very much for learning thank you very much for watching.